สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ ตอนนี้นะคะ บ้านเราก็ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ เพราะว่าเราย่าง <laughs> เพราะว่าเราย่างแกะนะคะ คือสามีอยากจะกินนะคะ แกะนะคะ เรา คือสามีอยากจะกินแกะแล้วก็ โรยด้วยแผ่นโรตีนะคะ แต่ส่วนของเราเราจะกิน เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่ต้องดูหน้ามาดามนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการทำดีกว่านะคะ นี่คือส่วนผสมของเรานะคะ มาดามมีอะไรจะอวดอีกแล้วนะคะ เมื่อวานมาดามทำโรตีนะคะ นี่ทำแบบใหม่นะคะ แล้วมานี่แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เนี่ย ยังนิ่มอยู่เลยไม่แข็งเลยนะคะ แฟนก็เลย อยากกินนะคะ ไว้ ไว้ด้านนี้นะคะเพราะครัวเล็กมากเลย ส่วนอันนี้เครื่องปรุงเรานะคะ โอ้ย กลับแรมก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งอย่าง ร้อน โอ้ย อันนี้ก็ไหม้นะคะ กะหล่ำปีม่วงนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้คือของสามีนะคะนี่ ไปให้เขาก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ของเรา ไปหุงข้าวหมาก่อนเดี๋ยวกลับมากิน